พี่น้องจ้ามื้อนี้บ้านสวนบ้านไร่พาเข้าป่าอีกแล้วมื้อใดก็พาแต่พี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดจ้ามื้อนี้มาหาเห็ด พี่น้องมึงเด้อม่องเก่าเวลาเดิม พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อมันสิมีคือเก่าบ่ เห็ดอันนี้มันเกิดเดินค่ะมันได้เกิดมันก็เกิดอยู่หม่องเก่าแหละจ้ามื้อนี้พี่น้องมาม่องเก่าม่องเก่าจ้า มึงเด้อพี่น้องสิพาเบิ่งเด้อ นี่จ้าพี่น้องจ้าซุปปิโรดอกน้อยๆกำลังเต็มเลยจ้าพุ่นน่ะกำลังเกิดเต็มเลยพี่น้องพุ่นน่ะ อืมเดี๋ยวบ้านสวนบ้านไร่สิมาเอาอีกให้มันใหญ่กว่านะจ้าเนาะ จงไว้ให้มันใหญ่กว่าพี่น้อง อุ้ยถ้ามันได้เกิดนี่เต็มคุเลยเด้พี่น้อง นี่ ขั้นเพิ่นได้เกิดอ่ะ ลูกใหญ่มากเนาะยายเนาะ
อืม
ไอ้ไอ้
ใหญ่
พวกลูกกาก็เยอะ
เห็ดก็อยากเก็บ
เห็ด เห็ดก็เยอะ
อยากตัดกินมั่ง
ยายก็เก็บไปแบ่งแบ่ง กันคนละครึ่งเนี่ยเอาไปได้ได้ถังนึงแล้วก็แบ่งกัน
อ๋อยายเก็บ
เอาไปฝากไอ้ ดองยายก็ได้นี่ นี่จ้ะพี่น้อง
นี่คุณดู
พี่น้องจ้านู่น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 ยาย
ถ่ายสิ ถ่ายสิ
จ้ายายเยอะไหมน่ะน่ะน่ะ
เยอะแยะ อู้ นี่
อืม
หยุดเก็บผลไม้แล้วนี่เก็บเห็ดนี่อยากได้ทั้งเห็ดทั้ง
จ้าจ้าเก็บเห็ดเลยยาย จ้าจ้า
ผลไม้นี่ดูสิ
บุ้ยนี่หยุ่มหนึ่ง
เอาถังมา
จ้าจ้า
ถังลูกถัง
นี่ยายเนี่ยเนี่ยสองหยุ่มหนึ่ง
เห็นอยู่เนี่ยก็ถึงเก็บนี่
โอเคโอเค
เอาถังมาละ
อุ้ยเดี๋ยวยายเก็บกองไว้ก่อนเดี๋ยวถังอยู่โน่น จ้าเก็บกองไว้ก่อนเลย
อู้จะเหยียบผลไม้ด้วยนี่
จ้าจ้า โอ้ยพี่น้องจ้าอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย
ผลไม้ก็เยอะ
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน แบบว่ามัน อ่อนซ่อนนี่มันออกมาจากใจเลยได้จ้าที่แบบว่าโอ้ยอ่อนซ่อนจังซี่นะ
มันหลายเนาะ
จ้าบ่ได้แบบว่าบ่ได้
มันอดเก็บไม่ได้นี่อุ้ยหัก
นี่เด้ แต่มันเยอะจริงๆเด้พี่น้อง มันเยอะอีหลีเด้จ้ะ
ยุง
ยุงก็พอยุง
ยุง ยุงกัดใหญ่
จ้ะจ้ะ อุ้ยมันอยู่ใต้ใต้พุ่มไม้นี่เยอะเลย
เออนี่แหละ ผลไม้หนูอย่าเหยียบนะอืม
เนี่ย ไม่ใช่ โอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดนี่เรางัดอันนี้ออกมามันยิ่งเยอะใหญ่เลยดูสิ
คุณนุ้ยไหม
มันมันอยู่ในนี้ยายมันอยู่ในไอ้
เนี่ยผลไม้ก็ลูกใหญ่
พุ่มอันนี้ มันอยู่ในพุ่มไอ้ ไม้ไอ้ที่เขาตัดลงเนี่ย
อืม
มันกำลังจะเกิดเต็มไปหมด
ผลไม้ก็ลูก
เก็บได้เผื่อได้ถังหนึ่ง ยายก็แบ่งให้ลูกยาย อืม อ่ะ
ไม่อยากเหยียบผลไม้นะ
จ้ะ อืม นู่นนู่นไงยายยายเอาถังมา
เออเออเดี๋ยวยายไปเอา
โอ้ยยายดูดูดูตรงนี้นี่ดอกเล็กๆเต็มเลยนี่นี่เห็นไหม
นั่น เต็มเลย
จ้ะจ้ะ
ไว้มันขึ้นเนาะ
นี่นี่ดอกเล็กๆเต็มเลยนี่นี่นี่
อยากผลไม้ก็อยากอยากเห็ดก็อยาก
ผลไม้ ลำไปอย่างนั้นเลยยายเอ้ย
ก็โอเคด้วย
โอ้ยดูสิ
เอ้า ยายบอกว่าเอาออกจากถังยัง
ยุงกัด ฮะ
เนี่ยยายเก็บใส่ถังอยู่
ยังยังไม่ได้เอาออก อุ้ยอันนี้มันแก่แล้วยายไม่เอา
นั่นนะที่ยายกองตรงนั้นหนูเก็บยัง
ยังยัง
ไหนอะ กองตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
นู่นนู่นนู่น
โอ้นี่ตั้งหลายกองอ่ะ
อืม นี่จ้ะ